<laughs> มอเตอร์ไซค์ผมผ่านหน้าบ้านไปแล้วครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เสียงอาจจะเบาหน่อย เพราะมันค่อนข้างที่จะดึกแล้วมั้ง ก็ไม่ดึกอะไรมากหรอก ใช่ มันก็ไม่ดึกแล้วแต่วันนี้เราจะมากินคนไปนะครับเมื่อกี้ตัด <laughs> ก็วันนี้เราจะมากินคนที่โลกเก่าแต่ไม่มีใครให้ ไม่มีใครอยู่เกาะลิงเลยหรือ เปล่า อ๋อ มันไม่ดีเพราะข้าวหัวเริ่มเยอะแล้วสีท่า เปล่า สุดยอด ส่วนนี้เราจะเปลี่ยนผลไป บ่อยเลยนะได้ไงมีคนมาอุ๊ยอัดเป็นข้าวหัวเยอะไม่ได้ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราใครเป็นผลก็คือมึงตายอะ สมบัติมึงตายนี่ อะไรอะ โอ้ค้างโอ้อย่าค้านสิ ไว้ใจมันดีนะ โอ้อย่าค้านสิ เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดังเพราะผมไม่มีไม่ ค้านไปแล้ว โอกาสหลุดเยอะนั่นไง เราโอ้ my god ตัดภาพไปเลย จบ <laughs> ตัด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 ครับ โอ้ยกลับบ้านแม่ง ไม่ดีอะไร มันก็แบบดึกมาแล้วไม่ใครมากดลิงเลยหรือกดลิงอะ ก็ไม่ใครมากดลิงก็มีค่าหัว80อ๋อ แล้วน่าจะ ไม่ใครเข้ามาตรงนี้เลย ไม่ใครมากดลิงเลยอ่ะโอ้แม่ง จากผลครับ <laughs> เป็นผลน้ำเข็นจัด เราน่าจะรอคนนี้ไหมหรือ ค่าหัว 40,000คือมันน่าจะอยู่ไอ้นั่นน่ะ เกาะบากินหรือไม่เกาะ ทะเลทราย ถ้าเราโดนบนน้ำมันก็จะเสีย ไอ้นั่นด้วยสฟากิมามั้ง J E N G อ่ะเออนั่นแหละ ก็อาจจะพูดไม่ชัดหน่อยเอ้ยก็พูดไม่ชัดตั้งแต่เกิดแล้วแหละ <laughs> เรามาเกาะกลางเพื่อมาหา คนขายผลว่ามีผลอะไรกิน เอ้ย และขายไม่ได้กินดิ เฮ้ยแล้วผมสามารถไปรถสอนได้แล้ว ก็ไปได้นานแล้วก็นั่นเป็นเหมือนเดิมแหละผลยาน ที่ผมเปลี่ยนผลแล้วแขนเพราะอะไร อันที่หนึ่ง ก็คือเวลาผมไปรถสอนผมฟาร์มอยู่ดีๆ มีคนมาจะไล่ฆ่าผม แล้วผมคือแบบสู้ไม่ได้ไง เพราะมันค่าหัว1 ล้านอะ ค่าหัว1 ล้านจะสู้ค่าหัว หัวมาแค่ค่าหัวแค่ไม่กี่หัวเอง แล้วก็แบบเนี่ย อันนั้นแค่ไม่ได้อัพอะไรเลยแค่อัพแค่สายผลนะ มีเรือมา อย่างที่สอนที่ผมซื้อผลแล้วเข็นก็ นั่นแหละ แก้เข็นมันก็รีบหนี มีคนหมาใครครับเนี่ย ค่าหัว200,000มีแคงแล้วด้วย โอ้ย ทำไม เราต้องลอง PVP ชัดหน่อยไหมเพื่อน อุ้ย ทีนี้กดได้ โอ้ไม่อะไรครับเนี่ย <laughs> นี่มันปิ้นไล่จับในตำนาน เสร็จโจร ตายไปดี <laughs> การ PVP ครั้งแรกของผม แต่มันไม่สู้อ่ะ โอ้ อะไรวะ โอ้ เสียดายอ่ะ มันไม่สู้อ่ะ ใช้ผลอะไรวะดันอ่ะ อย่างที่เห็นนะเป็นผลยานยืดหรือไม่ผลบาร์กี้อ่ะ โอ้ my god เรานี่มันสร้าง กากจริงๆ ใช่แล้วผมมันกาก แล้วผมมันขี้โม้ด้วย แล้วผมมันไม่ได้ตึงหรอก ไม่ได้เก่งด้วย เหมือนใครบางคนน่าที่มันพิมพ์ ใส่ส้วมผลที่ไม่ใช่เพื่อนของผมแม่ง ไม่ ก็แม่งพิมพ์แล้วลบ อันนี้ไม่ใช่ลูกชายแน่นอน เป็นผู้ชายด้วยนะ ถ้าเป็นผู้หญิงคือแบบ ไม่ได้ตึงค่ะ ไม่ได้ตึงค่ะ ไม่ได้ตึงอะ ไอ้ผู้ชายไม่ได้เก่งหรอกไอ้เหี้ย ไก่ อะไรประมาณนั้น ไก่ไอ้สัตว์ ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะพูดเพราะหน่อย ไอ้บอสเกิดพอดีเลย ลืมสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีไปยังนะลืมไปแล้ว ที่ เรียกผมว่า สยา โอ้โหมีคนมา อยากจะเกลียดฉันเหลือเกินนั่นคือ ปักกี้หัว ควายไม่มีฮาคิสังเกต เราก็จะแบบ เอ้า ตายแล้วเหรออุ้ยเชี่ยผลพับ ผลพับในตำนานที่ เฮ้ย จะสู้กับผมนักแข่งปะล่ะ เอ้ยลงไปผลพระนั่นได้ เฮือ นั่นไง โอ้ไก่นี่ว่ะ <laughs> เจอไก่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าไก่ของแท้ ผลพัดตื่น นี่มึงพากูแบบ ว่ามันก็เรามาตีบอสเซนกันเลย เออยังไม่ได้อัพอันนี้เลย อัพหน่อยอัพหน่อย โอ้โหมีคนแบบใช้ผลมังกร เรานั่นไง มีคนใช้ผลมังกรครับ ตายตายไอ้ผลพักไก่ตาย ถ้ามันใช้ผลมังกรแล้ว เอ้า ผลพักไก่หายอ๋ออยู่นั่น คนละ ได้เป็นคนละคน เจอผลมังกร อ๋อเนี่ยใช่อ๋อ ทุกคนให้ โหลด15 นาทีนะครับ ไว้เก็บตังค์สุ่มผลเจอผู้เล่นใหม่นั่นแหละ ถ้าเซิร์ฟไหนมีผู้เล่นใหม่เดี๋ยวผมก็จะไปให้แหละก็เซิร์ฟนี้ก็มีนะครับแต่มันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอยู่เดี๋ยวเราไปช่วยฟาร์มกัน ไม่ได้ช่วยฟาร์มที่ช่วยล้าไปเลย กรีดมังกร เอาเรื่อง ปลดล็อก skill บินได้แล้ว อันแน่ เราไปเอาดาบก่อนดาบ silver เราไม่ได้อัพอะไรนี่ใช่ไหม ยังไง noob อะไรวะนั่นอะ ที่พอ noob นั่นอะ ก็ มีค่าหัวเยอะด้วยอะคือแบบ อ๋อ ค่าหัวก็แบบไม่ใช่ข้าวผลอะ ก็เกือบ เกือบนะเกือบนะ ก็ค่าหัว จาก80ก็110แล้วก็ เราก็จะไปตรง เกาะโจรสลัด นั่นเองนะ เราวิธีดูการไปแบบโจรสลัดก็ ถ้าเหลืออยู่ใช้ในชั้นนี้ นี่โจรสลัดบ่ โอเคโจรสลัด ดูง่ายๆดูจากเสื้อมันนะ นี่ไงโจรสลัดจริงด้วย ก็จะใช้ผลแข่งมา ผลพระไม่ตื่นคือแบบยากมากสู้ยากจริงอะ แต่ผลพระตื่นแล้วคือแม่งโคตรยากเอ้ยคือแม่งมาได้เลยอะ ทำวัดก็ยังได้อะ อยู่ไหมเอ่ย ท่านแน่อยู่ด้วย ไม่ได้มาให้อะไรหรอก เดี๋ยวเราแจกผู้เล่นใหม่แล้วเลย เดี๋ยวเราตีไว้นะตี 4 5โอเคครบ ก็รอเขา รับคลิปมั้ง ใช่ปะอ๋อเนี่ยอยู่นั่น เนี่ยบอกโพสต์นี้คือแบบไม่ต่างเลยกับบอกโหดๆเลย และ ฮั่นค่ะ เดี๋ยวเราค่อยสุ่มผลให้เขา ผม แม็ก <laughs> สุดยอดไปเลยจ้าละล่ะ เดี๋ยวเราถามไปตรงๆเลยนะครับว่า เป็นคนไทยไหม โอ้ยเกือบ โอ้ยทำไมชอบพิมพ์แบบนี้ทุกที โอ้ ถ้าเป็นคนไทยเดี๋ยวเราสุ่มผลแจกนะฮะ แล้วก็ไล่เกณฑ์คนไปเรื่อยๆเป็นคนไทยไหม น่าจะไม่ใช่คนไทยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราช่วยขอฟาร์ม จะรู้ว่าเวลอะไรแล้ว น่าจะกระตุกเหล็กกระตุกเหล็กอะ คือผม ไม่รู้จะไปทำอะไรดีนะ เอ้ยลืมไปมันขายนั่นนี่ เฮ้ยผลอะไรวะนั่นอะ เฮ้ยเอา ตายแล้วนั่นน่ะ ลาก่อน โอ้ยทำไมมันกระตุกขนาดนี้วะเนี่ย อ้าวไม่ตายแต่รอดไปได้สุดจัดเดี๋ยวไปสู่คนให้ก็ได้ เดี๋ยวไปเกาะกลางก่อนกว่า ไปสุ่มกระดูกด้วยมูแค่หนึ่งครั้ง เกาะผลไฟเดอร์ผลไฟฟาร์มดีสินะครับ ออกไปแล้วออกไปแล้วครับหัว2 ล้าน1 ล้านอะไรก็ไม่รู้ ก็ ซื้ออะไรวะเอ้าแล้วทำไมวะมันตรงนี้ล่ะ ขอพ้นหน่อยเรามีกระดูกแค่โอ้โหกระดูกน้อยจังไม่ต่างเลยกระดูกอันที่ผมพูดสุ่มไปนะฮะ ได้เงินก็เอาไปสุ่มไว้นั่นได้ แล้ว คลิปนี้ค่อนยาวนานแน่แล้วผมก็ต้องตัดแน่นอนแต่การตัดของผมอาจจะไม่ค่อยดีเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ ไม่เหมือนคนอื่นเลยเอาดิ <laughs> ทำไมต้องด่ากันวันนี้ แค่กูไม่มีใหม่ ก็ถ้าได้ผลพิษผมก็จะกินผลอันนั้นไปเพราะเป็นผลที่ผมต้องตามหามาก แล้วก่อนเงินที่สะสมมา โอเคผลไอ้ได้อยู่ แล้วกูซื้อผลไอ้มาทำไมครับเนี่ย เรา ถ้าเราฆ่าตัวตายก็ผลน่าจะหาย ใช่ เราก็จะเอาผลนี้ไปให้มือใหม่สำหรับผลนี้ดีนะครับผลประมาณนี้เลยสีฟ้า ไอ้เหี้ย ใครเอ็นเนี่ยอ่ะ เจอคน ตรงนั้น EMM ไปดีกว่า น่าจะข้ามหัวก็นั่นไง ก็เข้ากับผมเลย เฮ้ยผมอยู่ safe zone นี่ อ่ะ ค่อยชั่วหน่อย โอ้แหลกขนาดนี้ลาก่อนนะมือใหม่ <laughs> เอ็นไม่ได้แล้วแหละ ก็ได้ผลไอ้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ดีเลยแหละ ใครมาแบบ เลียนตีอะไรประมาณนั้น แค่ใช้ skill ไหนสัก skill หนึ่งแก้แค้นมัน skill ที่สอนคือได้ใช้มันรีโคตรจะน้อยเลย คล้ายๆผลไฟอะ แม่งของโคตรดีทุยทุยนั่นมันไม่ใช่ ข้าวโพดของผล ให้น้อยแล้ว เพื่อนเอาไหมผลไอ อะ ไอเปอะ คนละไอ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ตรงนี้เลย เพื่อนตรงนี้เพื่อน ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ย เฮ้ย เราไม่กล้าเก็บผลไอเลย เฮ้ยมาทางนี้ก่อนเพื่อนเฮ้ย ไปไหน เอ็นเฮ้ย ไม่ใครเอาจิน <laughs> ถ้าไว้นำนี่มันสุดยอดจริงๆเราก็ไล่เกียนต่อไปเรื่อยๆเพื่อนนายไม่เอาจินดิ เฮ้ยไปเอา นี่เพื่อน เดี๋ยวเก็บดาบก่อน เพื่อนตรงนี้เพื่อนตรงนี้นี่เห็นไหม เฮ้ย สงสัยเขาจะน่าจะเอาคือหั่น โอ้โห นี่ มา โอ้ยต้องใช้เวลาสักครู่แน่นอน ตรงนี้เพื่อนตรงนี้เร็วเอา เฮ้ย ไม่เห็นนะครับ ผลพัดที่ ของพี่โปผลพัดถูกมือของผมผลน้ำแข็งถูกมือไปดิ ผมว่าให้ เธอ ออกนอกเซมโคน เป็นตายในไอสอน เฮ้ยแต่ลืมเปิด PVP เปิด PVP ไว้เราเพื่อเราฆ่าเขาแล้วให้เขาเอาผลนั่น เออ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปเลยแบบ โอ้ยไม่ใครเอาผลไอซ์เราเลยอ่ะโอ้โหเสียตังค์ไปหมดเลย เราก็ไปนั่นให้เขานะครับ ก็แบบต้องเอานั่นให้ได้อ่ะ โอ้ยว่ายน้ำแบบ ผลไอซ์อ่ะเอา ไอซ์ไหมโอ้ ตายเอา เออเอายกเดี๋ยว ใครเอา ผลน้ำแข็งไหม ขี้เกียจ น้ำแข็งไหม วันเนี้ย ใครเอาผลน้ำแข็งไหม ให้เรือในตำนานอุ้ยเราสามารถทำเรือให้มัน อ่ะ <laughs> เอาไหมเนี่ยเฮ้ยเอาไหม ก็ยังถูกเงินรู้ดี เอาทำลายแม่งเลย พวกมหาเรือ ก็เรือรถไปขึ้นนึงละ ก็เดี๋ยวเราจะวางผลให้ไว้ตรงนี้แล้วกัน ใครมาซื้อนี้แล้วเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะ นี่บ้านหลังสีเหลืองอยู่ตรงนี้เลย ใครก็ต้องการก็เอา ไปเลย เดี๋ยวก็พิมพ์บอกเลย อะไรกันครับเนี่ย โอเค ก็ยังไม่ใครเอาเดี๋ยวเราก็จะทำลายโอ้ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะไปใครเอาผลน้ำแข็งเลย พูดได้ไหมเอาไม่เอาผลน้ำแข็งเลยนะครับก็ ขอลีลาให้เขาเอาผลน้ำแข็งก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเด้อ ทำไมต้องผลน้ำแข็ง60,000ด้วยอ่ะ โอ้เสียดาย